มาลุ้นพี่น้อง นี่ พ่อเฒ่ามานี่ พ่อเฒ่าตึกแหนี่ นี่ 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 ฝีมือขนาดนี่ เซียนหาปลานี่ เบิ่งโลดนี่ เซียนหาปลาแม่น้ำโขงแต่ก่อน จวบ จาด โอ้ สุดยอด บ่ แยงขาดแล้วมั้งนี่ ดูดิ มัน อู้หู บ่ต่ำกว่า 20 โล
ไปยันด้านไม้ของเลย
แยงขาด
ยันชะยันไปปลด ไปปลดมา มา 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 งุบมา งุบมา โอ้ สายันเพิ่นไปพื้อแหมาแม่นมุดออกเบิดแล้วบ่
เอา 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 อย่าแมบน้ำเด้อล่ะ
เอามาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง อุ้ย นี่ ดู อู้ เบิ่งเอา
ขนาดมันออกมาหน่อยเด้อนี่
นี่ โอ้ สุดยอด นี่ไง นี่ไง เป็นยังไง
พอดีบ่
โอ้ย แม่ แม่ สม เอาแม่
พอดีบ่ อันนั้น
เออ เอา เอา